สวัสดีครับ
ฟาดข้าวเขาเรียกอะไรนะ
ตีข้าว
ฟาด ตีข้าวฟาดข้าวก็เหมือนกัน
ก็เหรอ
อ่าครับ
เวลาเก็บเกี่ยวมาเสร็จ
ว่าเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมาตีข้าวฟาดข้าว
อ๋อนี่
กว่าจะเป็นข้าวได้นี่ครับมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันเหนื่อยมาก
เหรอ
ข้าวแต่ละเม็ด กว่าจะเป็นเม็ดได้นี่ มันใช้เวลา ทั้งกำลังกายกำลังแรงใจทั้งหมด
เหรอ อืมก็จะ
มีความอดทน
เหนื่อยกันนะเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย
เหนื่อย
แล้วต้องไปสีไปอะไรอีกก็จะ
การทำงาน เออ
ต้องไปสีอีกก่อนจะ
ได้กินเป็นเม็ด
เป็นเม็ดครับ
เป็นเม็ด
เออแล้วที่เหลือก็ต้องมาคัดพันธุ์ไปปลูก
ถูกต้อง
ใช่ สมัยโน้นเขาจะ
อืม
ใช้ครกกระเดื่อง
ตำมาเหรอ
ตามเอา
เหรอ
ข้าวก็เรียก
พันธุ์เหรอที่พูดเนี่ย
ทัน
พัน
ทันที่บ้านก็มีอยู่ยังยังใช้อยู่แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว
เหรอ เหรอ บ้านลุงพลที่ไหนเนี่ย
<laughs> อ่าขอนแก่น
โอ้บ้านนอกเนาะ
เออมันนอกอยู่ <laughs> เออ
บ้านเดียวกับสมรักกันนะ
เอาอีก
ก็มานี่วิธีการฟาดข้าวลงแขกฟาดข้าวกันนะครับ ก็ลุงพลเป็นแกนนำหลัก ข้าวพวกนี้ก็จะเกี่ยวปลูกวันวันแม่เกี่ยววันพ่อ แต่ความสมบูรณ์ของข้าวเนี่ย มันไม่ได้ คือมันไม่แก่สุด มันเริ่มจะแก่ โดย พันธุ์ข้าวเนี่ยก็เอามาจากสุพรรณ ผมเป็นคนไปเอามาครับ พันธุ์ข้าว แล้วก็ ลุงพลเนี่ยก็เป็นแกนนำในการฟาดเนี่ยหาไม้ มาวาง แผ่นไม้นะครับ ไม้แผ่น มาวาง นี่ค่ะฟ่อนนี้มันฟ่อนใหญ่ไปแล้วมันมันมันตรงกลางมันหลุด ก็ต้องเอามาเป็นฟ่อนเล็กๆเนี่ยก็จะทำไม้ลุงพลก็จะไปหาตัดไม้มาทำ ทำไม้เพื่อฟาดกัน ก็มีลุงพล มีแม่เบิร์ด มีน้องก้อม มีน้องนก มีเจ๊มะยมหวาน ก็ช่วยกันฟาด นี่ก็ฟาดกันมาเยอะแล้ว นกก็เพิ่งกับผมก็เพิ่งเข้ามากัน ก็ฟาดกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นผมมาประมาณหกโมงกว่าแล้ว บ่ายๆเย็นก็เริ่มฟาดกัน แต่ถามว่า เปอร์เซ็นต์ของแป้งของข้าวมันมันไม่ยังไม่สุกยังไม่เต่งเท่าที่ควร คนดูข้าวเขาดูไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะข้าวบางพันธุ์ในสุก วิธีการสุกอะไรเงี้ย ตัวนี้ใบยังงามอยู่เลยใบยังเยอะอยู่เลย ที่มันเหลืองเพราะมันไม่มีน้ำเขาไม่ได้ปลูกปลูกในน้ำ ก็ฟาดลงไป นะก็ฟาดแต่ถามเม็ดเยอะไหมเม็ดดีไหม ยุคนี้จะเหลือแต่เม็ดเลยเวลา เวลาข้าวมาสุกเต็มที่แล้วดูน้ำหนักของข้าว เม็ดข้าวจะต้องเต่งต้องเต็ม จะได้ลุงพลแม่เบิร์ดน้องก้อมเจ๊มะยมหวาน ทำกันหลักๆ สนับสนุน เป็นข้าวของ อ่า เขาแบ่งที่กันทำ สวนผักปลอดสารพิษ แม่ยาก็ปลูกข้าว ตัวนี้ เป็นข้าวมาจากสุพรรณตัวนี้เป็นข้าวอินทรีย์จากสุพรรณโดยตรง ไปคัดออกมาเขาจะทำพันธุ์ข้าวครับขาย บ้านน้องสาว ทำพันธุ์ข้าวขายเอาแบ่งเอามาทำ ผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้นะฟาดแล้วก็จะมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยข้าวมันยังไม่เต่ง พอบีบไปความเป็น น้ำนมข้าวยังมีอยู่ข้าวยังไม่แข็งเม็ดเท่าไหร่ แต่ก็ตากไว้ให้มันแข็งอีกหน่อยนะครับ ตากข้าวผึ่งข้าวไว้ให้ มัน เต่ง มันแข็ง ก็สนุกครับสนุก พระแม่โพธิ์ศพก็คง ไม่ได้คิดว่าเราเอามาทำเป็นเล่นนะครับแต่เราจะพยายามทำมันจริงจัง ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อแต่ไม่พอนะครับ ไม่พอแต่เขาต้องเกี่ยวเพื่อจะถ่ายรูปถ่ายอะไรของเทศบาลครับ แล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนไปแค่นั้นเอง ก็ ขอขอบคุณ หลายภาคส่วน ก็น้องสาวก็เป็นฝ่ายเม็ดพันธุ์เม็ดพันธุ์จาก ทีมงานผมนะครับน้องสาว แล้วก็ การปลูกการอะไรก็เป็นของพี่ชน เจ๊มายมหวานหลักๆแม่ซิมเป็นกำลังหลักออกเงินหลายหมื่นอยู่ ได้มาแค่นี้ครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็แม่ซิมการดูแลก็ ดรชน ขอบคุณลุงพล แม่เบิร์ตนะครับขอบคุณที่รับชมครับและให้กำลังใจ